เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้จัดโครงการ TU RE-ROOF ระยะที่ หนึ่ง ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยครั้งนี้มีนักเรียนจากโรงเรียน นวมินทราชินูทิศ หอวัง นนทบุรี โรงเรียนฤทธิยะ วรรณาลัย สอง โรงเรียนสารวิทยา โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายา โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โรงเรียนธีปังกรวิทยาพัฒน์ มัธยมหัตถสารเกษตร โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันจัดทำป้ายเชิญชวนบริจาคกล่องนม และสอนการพับกล่องนมอย่างถูกวิธี เพื่อนำไปติดตั้งตามสถานที่ต่างๆ ภายในวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย นอกจากนี้ทุกคนยังได้เดินทางไปยังโรงคัดแยกขยะมูลฝอย กองสิ่งแวดล้อม เพื่อเรียนรู้และปฏิบัติการทิ้งขยะ การคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ในหัวข้อขยะคือเพชรพลอย โดยมีพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ประจำโรงคัดแยกขยะเป็นวิทยากรให้ความรู้ จากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินทางไปณอาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อชมนิทรรศการและชมสื่อวิดิทัศน์ เกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายและพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และผู้สนับสนุนกิจกรรม ยังได้ส่งมอบและติดตั้งถังเชิญชวนการคัดแยกกล่องนม ตามสถานที่ต่างๆ ภายในวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย เพื่อขอรับบริจาคกล่องนม นำไปส่งต่อให้โครงการหลังคาเขียว มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยอีกด้วยค่ะ